พวกนอนแดวูมาด้วยนะครับ เข้าบ้านโป่งช้าอยู่แค่ 5 นาทีครับวันนี้ ทำเวลาดีมากฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายนะครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถตัวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับตอนนี้มาออกจากสถานีบ้านโป่งและจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
นั่นแหละ ก็เน้นด้วยสารสิทธิ์ด้วยนะฮะ ก่อนเวลา 10 นาทีนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนับประกาศขบวนที่44รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มีกำหนดเวลาออกจากสถานีบ้านโป่งในเวลา 7:09 น.ครับ ขณะนี้จอดรอเวลาออกครับ
ถึงก่อนเวลานะครับ 10 นาทีก็จอดรอออกตามเวลา ครับ
ด่วนพิเศษดีเซลรางนับประกาศขบวนที่44ออกจากสถานีบ้านโป่งครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ได้เวลาออกนะครับหลังจากจอดมา10 นาที
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
พี่พีไม่มาวันนี้ ว่าพี่พีไม่มา
ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง
นี่นะ
และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
อ๋อและในตั้มหมดโปรแกรมสารยาแล้วเหรอ
ฮะ
วันไหนตั้ม
ยังวันนี้วันไง
อ๋อ
ผมรอเจ้านายมา10 นาทีแล้วเจ้านายไม่มาเรื่องของเจ้านายเลยอ้าวมาพอดีเลยไอ้ตั้มมา